สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand ปลอมตัวสายฟรีไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดอดัมเริ่มต้นตามนี้นะครับผมและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบ rank Grand เช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นยายกันเม็ดครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand ห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นชุดเริ่มต้นสามชิ้นครับผมและก็จะเป็นลายเพนนา Underworld Dragon นะครับและก็จะเป็นเสื้อและก็กางเกงและก็รองเท้านะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมและก็ท่าถ่าย rank Grand ครับและก็จะเป็นท่าฟาร์มาสครับผมสำหรับท่า skin ปืนครับตึงๆหมดเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายและก็จะเป็นท่าบึมบัมซัมเบ้ครับท่า ยู เอ็ม พี และก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับและก็ลูกซองมังกรและก็ เอ็ม พี สี่สิบ และก็ปิดท้ายด้วยท่าสกานะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับพี่ก็อยู่อันดับ rank Grand ก็อยู่ประมาณร้อยต้นๆแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่นะครับจะทำเป็นวินาทีขึ้น rank Grand top ร้อยให้น้องๆรับชมกันนะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าเดือดดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆครับผมดูดิอือหืออย่างเฟี้ยวครับทุกคนแต่ละคนอือหือน้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรครับเนี่ยสุริยาเหรอและก็สองสาวตรงนี้ครับแจ่มๆเลยครับทุกคนดูดิอือหือโอ้โหแม่ไอ้ทบนี่คือแบบ คือน้ำลายนังเอื้อกเลยนะครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยยืน act ดีกว่าครับทุกคนแม่ต้องจัดแบบว่ายืน act หล่อๆเท่ๆแล้วปะและก็ครับถ้าฟาร์มาสไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆจัดไปครับผมผู้บ่าวคนนี้มีการวิ่งตามผมด้วยชื่ออะไรเนี่ย เซฮายเหรอน่าจะใช่นะครับทุกคนย่อๆหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆอย่างตึงอะบอกเลยแล้วก็ครับถามไปดิสนใจ เป็นเด็กอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนสนใจเป็นเด็กเจ๊เป่าจัดไปครับผมเฟี้ยวๆบอกเลยอย่างตึงอะเด็กเจเนี่ยหึ่งเจเปเองน้องชายน้องเซฮายนี่จัดไปทุกคนแม่อย่างตึงอะแล้วก็ครับนี่ฟาร์มาสไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆ add เพื่อนน้องมันหน่อยละกันนะครับทุกคนน้องมัน add มาน้องนี่จัดไปแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีนี่อย่างตึงอะบอกเลยอย่างตึงอะอือหือแม่สนใจเป็นเด็กเจซะด้วยอันนี้มันตึงเกินไปอะเปล่ามาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมตรงนี้แหละบอกเลยวิวดีบอกเลยอือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหแม่ลมชักหรือไง มาครับทุกคนปักธงเลยดีกว่าครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
Now the way I'm winning, I might have to cut the net. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next, so feeling like I'm Curry, how I'm balling on the West.
อย่างตึงอะครับทุกคนผมบอกเลยนี่ถ้าแรงไปหนึ่งทีอือหือหล่อเท่เกินแล้วก็ครับนี่บึมบัมซัมเบไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไป เจเป เองนี่จัดไปครับผมไอ้นี่มันเป็นลมชักป่าวะทุกคนดูทรงแม่งใช่ ลมชักชัวร์แล้วก็ครับถามไปดิ ลมชักเหรอวะทุกคนโอ้โห จัดไปครับผมนี่ส่งไปเลยลมชักเหรอวะโอ้โห ทรงนี้ น่าจะหาหมอกระดูกนะครับทุกคนจริงโอ้โหแม่กระดูกสันหลังนี่คดเคี้ยวเป็นงูเหลือมแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้แล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งทีอยากได้ฟาร์มาสแล้วก็ครับพิมพ์ไป มาเอาที่ห้องเจนี่จัดไปครับผมของจริงอือหือเอาฟาร์มาสมาหลอกเด็กอีกแล้วกูอะไรกันครับเนี่ยนี่จัดไปนี่ตึงๆนี่อือหือหล่อเท่ไว้แล้วก็ครับพิมพ์ไปสนใจ ก็มาห้องเจนะจัดไปครับผมนี่ไอท็อปล้อหลอกบอกเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยตึงเกินอือหืออย่างเอาอย่างเอาอะบอกเลยเซตนี้เซตท็อปใจเกเรแบบเต็มตัวนะครับผมแหมแต่ว่าพี่ก็ยังชอบผู้หญิงอยู่ดีนะครับผมสาวๆแบบไม่ต้องอ่าใจแตกสลายห้าโมงนะพี่ชอบผู้สาวนะครับทุกคนแหมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนเนาะยืนแอคดีกว่าครับทุกคนแต่ว่าห้องนี้ครับไม่มีสาวเลยครับผมเดี๋ยวเรามาย่อตรงนี้ดีกว่านะครับจัดไปเฟี้ยวๆนี่ยาลูเอาว่ะย่อกันสามคนว่ะแล้วก็ถามไปดิพวกนายใจเกเรเป้าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆอย่างเอาบอกเลยนี่ตึงเกินโอ้โหแม่ไปถามเขาเฉยว่าใจเกเรเป้า แล้วคือเขาเมินผมเฉยโอ้โห ท็อปจุกถามใหม่ครับทุกคนนี่จัดไป อืมทุกคนเขาเมินไอ้ท็อปอ่ะเขาเมินไอ้ท็อปอ่ะดูดิอือหือเมินผมเฉยอะไรกันครับเนี่ยถามใหม่อีกรอบครับทุกคนนี่จัดไปเฟี้ยวๆใจเกเรเป้าแล้วก็ยืนแอคท่าฟาร์มาร์หน่อยละกันนี่เฟี้ยวๆอย่างตึงอ่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไป สนใจ เป็น เด็ก เจ๊เป่าจัดไปครับผมนี่ของจริงผมบอกเลยเป็นเด็กเจ๊พุ่นนะย่อๆหน่อยละกันนะครับผมนี่แล้วก็ครับพิมพ์ไป เจ๊ให้ เดือนละแสนนี่จัดไปทุกคนแม่เจ๊สายเปย์เจ๊ท็อปสายเปย์ครับผมยาโลของจริง แล้วก็ครับถามไปดิ เป็นไหมจ๊ะ สุดหล่อนี่จัดไปครับผมแม่งอย่างตึงอะบอกเลยแม่งอย่างตึงตึงเกินไปเอาเปล่าทุกคนเฮ้ยเกินไปแม่ไม่เป็นไรเกรงใจโอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ไปไม่ต้องเกรงใจเจรับเองนี่ของจริงบอกเลยทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมาครับทุกคนปักธงแอคดีกว่าครับผมตรงนี้ดีกว่านะครับมาครับหนึ่งสองสาม อย่าลู่หล่อเท่เกินอือหือดูดิอือหือนี่จัดไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ เจ๊เป หนูเองนี่จัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนนี่อย่าลู่ไอคนนี้ปาดคอได้ว่ะเฮ้ยอย่างเอาแล้วก็ถ่ายแรงหน่อยละกันนี่เฟียวเฟียวอืมตึงเกินตึงเกินไปเอาเป้าแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีนี่เฟียวเฟียวแล้วก็ครับพิมพ์ไป ใครสนใจ เป็นเด็กเจ๊บ้างคะจัดไปครับผมนี่ตึงๆครับทุกคนอย่าโล แม่เด็กเจ๊ก็มาครับผม อี พี นี้เลยเคยคนนี้ถ่ายแรงอย่างเดียวเลยแต่แรงมันไม่ขึ้นอ่ะแล้วก็ปักธงไปนี่บึ้มบึ้มจัดไปนี่บึ้มบึ้มไปนี่แล้วก็พิมพ์ไป ทำดาเจ๊สวยไงนี่ของจริงผมบอกเลยของจริงน้องเขาบอกว่าเจ๊สุดยอดไงธรรมดาที่ไหนผมบอกเลยนี่ เอฟ ซี เจ๊ว้ายตายแล้วแล้วก็พิมพ์ ทุกคนโอ้โหแม่ลนแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม เจ๊ชอบเด็กๆนี่จัดไปครับผมแหมมีน้องบอกว่าชื่อสุดยอดด้วยจัดไปทุกคนแม่ใหญ่กันเม็ดพุ่นนะโอ้โหอย่าไปหาผัวนะครับทุกคนแหมไม่ดีไม่ดีไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากครับตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนเนาะและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนย่อย่อกับสาวคนนี้หน่อยละกันนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ย่อกับผมครับเอาว่ะเขาย่อว่ะลองมุดสาวดีกว่าครับทุกคนนี่จัดไปตึงๆนี่และก็ยืนแอคดีกว่าครับทุกคนนี่จัดไป ทาฟาร์มาสไปหนึ่งทีนี้เอาว่ะแอคสาวว่ะทุกคนเฮ้ยอย่างเอาอย่างเอาผมบอกเลยแล้วก็ครับบึมบัมซัมเบ้ไปครับผมหนึ่งดอกแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ตึงไหม จ๊ะ น้องสาวจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวยาลูมีคนปักธงอัดหน้าผมวะทุกคนเฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยเกินไป ตึงเกินไปเอาเป้าดูดิเฮ้ยโอ้โหปักธงเต็มหน้าเลยเอาแล้วคนนี้อะไรเนี่ยสภาพอะไรครับเนี่ยแล้วก็ครับพิมพ์ไปอีหยังเนาะจัดไปครับผมโอ้โหน้องสาวบอกตึงค่ะเฮ้ยไอ้ท็อปต้องปักธงสวนและป้าจังหวะเนี้ยนี่ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีดูดิ เต็มหน้าผมเลยอ่ะโอ้โหเกินไป อย่างหล่อบอกเลยอย่างหล่ออ่ะแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไปครับผมหนึ่งดอกไปเฟี้ยวๆครับผมนี่ตึงๆนี่หล่อเท่เกินหุ้ยอย่างเอาผมบอกเลยอย่างเอาสวะเอาอะไรนี่แล้วก็ถามไปดิอะไรนี่จัดไปครับผมทุกคนอีอย่างวะว่าผมสว่าเฉยบักรอบนี่ชื่ออะไรนี่บอสโรเจอร์ยาโลลงมอสชะ แล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่ได้ลงจัดไปครับผมอีอย่างของมันวะ จู่ๆก็มาด่าผมสว่าเฉยครับทุกคนนี่จัดไปทาสกาอัดหน้าแม่งไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมนี่ตึงๆอือหือหล่อเท่เกินแล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีนี่สภาพอย่างเนี้ยนะอุ้ยแล้วก็ถามไปดิทำไมหรอจัดไปครับผมโอ้โหปักธงอัดหน้าแม่งเลยไหมทุกคนมาครับผมปักธงอัดหน้าแม่งเลยครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing.
จะแอคทำไมพุ่นนะก็เรื่องของกูว่าเป้าบักปลอบนี่โอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ไป เรื่องของกรูจัดไปครับผมส่งไปเลยทุกคนโอ้โหแล้วมึงเสือกอะไรก่อนอยากรู้ว่าเสือกอะไรครับผมนี่จัดไปแล้วก็ปักธงไปนี่บึ้มบัมซัมเบ้ไปแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ครับผมนี่จัดไปตึงๆเลยยาโล แคนกะโหลกเอ้าอุ๊ยด่าแคนกูด้วยโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไป สภาพ เก่งแต่ปากจัดไปครับผมอุ้ยลองไก่ว่ะโอ้โหลองนะลองยับเลยนะบักปลอบนี่แล้วก็ครับลูกสมกรอัดหน้าไปหนึ่งทีนี่จัดไปเฟี้ยวๆอย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะตึงเกินนี่ไอ้ท็อปแอ็กสาวหน่อยละกันแล้วก็ปักธงอัดหน้าไปรัวๆนี่จัดไปรัวๆ อ้าวหนึ่งหนึ่งไหมอ่ะพุ่นนะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไป ถ้าไม่สู้ ท้า หนึ่งหนึ่งจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนยาโล ท้าหนึ่งหนึ่งกูเฉยอะไรกันครับเนี่ยก้าวเปล่าโอ้โหหิวบัตรหรอแล้วก็ครับพิมพ์ไป หิวบัตรหรอไอสวะจัดไปครับทุกคนนี่ ของจริงบอกเลยแรงแดงอุ้ยร้องแรงแดงแคมพุ้นนะโอ้โหกูอยู่แกนครับไอ้น้องแรงแดงมันถ่ายแรงไม่ขึ้นนะกูบอกมึงก่อนโอ้โหไอ้ควายโง่โง่เคเงียบนะนี่รับแอนน้องเฟรมก่อนละกันเนี่ยผู้สาวนี่จัดไปตึงๆแอดเพื่อนแม่งเลยครับทุกคนไปหนึ่งหนึ่งกับเชี่ยนี่ดีกว่าครับผมแหมปากดีแล้วก็ถ่ายแรงไปกูก็มียาโลแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับแต่มีไม่ครบวายจัดไปครับผมอุ้ยอุ้ย จุกนะจุกนะจุกนะเนี่ยจุกนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งได้ไก่ก็มาดิครับแล้วก็ครับพิมพ์ไป ก็มาสิ ไอ้สวะจัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคนแม่ยาลูปากดีอ่ะรับเพื่อนดิรับเพื่อนครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไปรับเพื่อนอ้าวพิมพ์ไม่ได้ครับทุกคน รับเพื่อนสี่ละออกมาจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้สวะตัวนี้ครับผมแม่งจู่ๆก็มาด่าผมสวะเฉยโอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ไป ออกมา จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆไปครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้ตัวนี้แล้วนะครับผมแหม่ทำไอ้ท็อปตาแดงก่ำบอกเลยจังหวะนี้ไปครับทุกคนไปหนึ่งหนึ่งกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับผมและก็ไอวอลครับและก็เกาะสองไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์หัวไอสวะตัวนี้ดีกว่าครับผมบังอาจมาด่าผมว่าสวะนะครับทุกคนแม่เกินไปหรือเปล่าแล้วคือแม่งเหยียดการแต่งตัวผมด้วยเกินเบอร์จริงผมบอกเลยนั่งรอตรงนี้แม่งเลยครับผมโดดมาดิมึงโดดมาดิบักปลอบนี่ อุ๊ยโอ้โห ตัวเฉย อะไรเนี่ยพันยาแล้วเหรอไม่ต้องมาย่อบักปลอบนี่ อุ้ยตัวอีกแก เรียบร้อยครับผมนี่จัดไปตึงๆแล้วก็เช็คระบบหายใจแล้วก็ปักธงเอ้าปักธงไม่ทันครับทุกคน sorry ครับผมโอ้โหทำทรงย่อกูไม่ย่อกับมึงหรอกนะบักปลอบนี่ ด่ากูแล้วยังย่อกูอีกโอ้โห ใครสั่งใครสอนไอ้พวกนี้สงสัยขาดความอบอุ่นนะครับทุกคนด่าคนอื่นไปเรื่อยแล้วคือแบบมันอาจจะแบบเก็บกดไง โดนด่ามาตอนเด็กเลยทำนองนี้นะครับทุกคนแล้วคือก็มาเจอผมด่าผมไงทีเนี้ยโอ้โหเหยียดการแต่งตัวผมเหยียดแบบชุดผมนู่นนั่นนี่โอ้โหด่าผมจนบ้างอะไรบ้าง อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะสังคมเกมโอ้โหน่าสมเพช อยู่ไหนจ๊ะสลอ อุ้ยตัว อันนั้นแน่พันยาอีกแยะโอ้โหเอาแต่พันยาอย่างเดียวอ่ะไม่มันเลยอ่ะ ใช่เหรอ อือหือ เรียบร้อยครับผมนี่จัดไปตึงๆแล้วก็ปักธงแอคหน่อยละกันนี่อือหือหล่อเท่เกินไปอ่ะเปล่าทุกคน ไม่อย่างตึงอ่ะผมบอกเลยอย่างตึงอ่ะช็อตเมื่อกี้ แล้วก็นี่จัดไปเห็ดสามสองอัน แล้วก็ ยู เอ็ม พี ดีกว่าครับผม นี่ตึงๆหล่อๆเท่ๆเลย ไปเอวิโกเอวิโก ทุกคนดูเอานะผมซื้อของเสร็จหมดแล้วอ่ะมันยังไม่ปล่อยตัวให้ผมเลยอ่ะอือหือเกินไปน่าจะปรับได้สักประมาณสิบวิพอเนาะเพราะว่าเกมมันปรับมาให้ยี่สิบวิอ่ะทุกคนคือมันนานเกินอ่ะ คือมันเป็นห้อง custom ไงเราสมควรปรับได้เว้ยแต่มันปรับไม่ได้โอ้โหไอ้ท็อปเศร้า ไปวิ มาไวยังวะ วันวันบอกเลยวันช็อตเมื่อกี้วันเอ้าพันยาอีกแกโอ้โห อันนี้มันเล่นพันยาอย่างเดียวเลยอะครับทุกคน ดูดิพันยาอีกแกโอ้โหโดนไปแค่หกสิบเองอะช็อตเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมนี่จัดไปตึงๆแล้วก็ซ้ำศพแล้วก็ปักธงหนึ่งทีเฟี้ยวๆยาโล ยิงได้แล้วก็ต้องปักธงนะครับทุกคนของจริงอ่ะผมบอกเลยของจริงไงท็อปอ่ะ แล้วก็ครับซื้ออะไรต่อดีรอบนี้ไม่ซื้ออะไรแล้วทุกคนแค่นี้พอ พอดีว่าสกอร์พี่มันนำสามศูนย์อะดีโอ้โหแม่ผมไม่เคยไปท้าใครหนึ่งหนึ่งเลยนะเว้นแต่แบบจะอดแบบใจไม่ไหวจริงๆอ่ะโดนด่าแบบสยับเกินอ่ะอยากแบบสั่งสอนอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนแต่เนี่ยมันแบบหิวแสงเหรอวะหิวบัตรเหรอวะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับทุกคนจากแบบ ความคิดเห็นของผมเนาะ วิวันวันวันอีกแกพันยาอีกแกดูทรง วิไม่พันว่ะรอบนี้ไม่พันว่ะ วิ แต่ก็ยังได้หัวอยู่นะครับทุกคนเมื่อกี้ มันขึ้นสังหารเนาะแต่แบบเราก็ยิงหัวไปไงเข้าใจปะอืม damage หัวเราเยอะกว่าไงเข้าใจปะทุกคนเออ ได้หัวนะช็อตเมื่อกี้หัวหัวทุกคนหัวครับผมไม่ได้ตัวเออแล้วก็นี่ถ่าย rank Grand ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ท่าสกาครับผมเดี๋ยวเราลองยืน act ไหมไม่รู้ว่ามันจะยิงผมโดนหรือเปล่านะครับทุกคนนี่จัดไปตึงๆแล้วก็ท่าฟาร์มาสไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆอย่าลู ตึงเกิน ไปทุกคน let's go let's go here we go here we go here we go นี่เราต้องยืน act ตรงนี้ครับทุกคน จัดไปหนึ่งทีตึงๆอย่าโล หล่อเท่เกินอ่ะนั่นเนี่ยเอาว่ะมีการวางไอ้วอลโอ้โหมีการวางไอ้วอลดันมาหาผมด้วย อันนั้นเนี่ย เรียบร้อยครับผมนี่จัดไป step เทพแล้วก็ปักธงแล้วก็ซ้ำศพอีกทีหนึ่งนี่ของจริงมิมิ step เทพนะครับทุกคนช็อตเมื่อกี้ผมบอกเลย no one no god บอกเลยจริง แล้วก็ซื้ออะไรต่อดี อืม ไม่มีอะไรน่าซื้อเลยครับทุกคน เออน้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่เล่นซองยาวใช่ปะล่ะอ่ะจัดไปนี่ซองยาวหน่อยละกัน แต่มันเล่นยากนะซองยาวอ่ะพี่บอกก่อนเนาะเล่นยากจริงครับทุกคน นี่แอคแล้วก็ปักธงหนึ่งทีเฟียวๆแอคคนดูหน่อยละกันไป let's go ครับน้องๆ อยู่ไหนจ๊ะพ่อหนุ่มสุดหล่อแต่ปากดีไปหน่อยนะครับทุกคนแหมเจ๊ท็อปไม่ค่อยชอบเลยนะครับเนี่ย อุ๊ยเฮ้ยเล่นยากอย่างวะซองยาวเนี่ย อุ้ย
Blood.
เต็มหัวนะเต็มหัวนะ แล้วก็ปักธงนะ ของจริงนะของจริงนะไอ้ท็อปมันของจริงนะครับทุกคน เฮ้ย ตึงเกินไปหรือเปล่าฮะ ตึงเกินไปหรือเปล่าทุกคน หกศูนย์แล้วน่ะ หกศูนย์แล้วน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาดี เวอร์ไปเปล่าฮะทุกคน เวอร์ไปปะครับเนี่ยหกศูนย์แล้วนะเฮ้ย เวอร์ อะไรกันครับเนี่ยผมยังไม่ทันเอาจริงเลยอะ แม่ผมกะว่าให้มันแบบเปิดผมมาสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอีกเกมหนึ่งผมจะเอาจริงแต่นี่คือแบบผมแค่เล่นๆเองนะก็ไม่เท่าไหร่อ่ะฝีมือมันอ่ะ ดูดูดูช็อตนี้เม็ดเดียวอุ้ยไม่โดนโอ้โห อือหือจะสับปืนยิงสักหน่อยครับทุกคนแต่กระสุนหมดโอ้โห ท็อปเศร้า เมื่อกี้แบบกะจะโชว์สเต็ปเทพให้มันดูเลยนะครับทุกคน อุ้ย
First blood.
ระยะจูบเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้ยาโลยาโลอือหือผมไม่น่าติดเล่นเลยครับทุกคนจริงอันนี้พูดตรงๆนะถ้าผมไม่ติดเล่นนะผมเก็บมันไปได้นานและเจ็ดศูนย์เลยนะจริง แต่ขออภัยนะครับผมที่ติดเล่นไปหน่อยอยากให้แบบมันมีข้ออ้างนิดนึงไงเออแบบต่อให้อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนแหมปากดี รับบทต่อให้เฉยอะไรกันครับเนี่ยท็อปรับไม่ค่อยได้นะจริง ปากดีแล้วแบบต้องปากดีให้สุดอะไม่ใช่แบบไม่ใช่ ดีแต่ปากอะแต่ผมเนี่ย เก่งเหมือนปากนะครับทุกคนเออของจริงไงผมมันเก่งเหมือนปากไง ต่อให้ปากผมจะแซ่บขนาดไหนผมก็ยังเก่งเหมือนปากอยู่ดีนะครับทุกคนอุ๊ยไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยไม่โดนเฉย แขวนผ้าเลยเนี่ย พันยายแยะโอ้พันยายแยะโอ้จบแล้วจบแล้วพันยายแยะ อุ้ยตัวดูพันยายแยะ อุ้ย
First blood.
Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own. Smoke a couple blunts, yeah, I'm always in my zone.
สตันเลยฮะช็อตทุกทุยโอ้โหหลอนทุกคนผม stun จริงช็อตเมื่อกี้ เชี่ย เวอร์ ยู เอ็ม พี ดีกว่าครับทุกคนรู้สึกว่าได้ลูกซองอันนี้มามันจะแบบทำให้เราแพ้พ่ายนะครับทุกคน แหมเล่นไม่ได้นะครับผมเล่นยากเล่นยากแต่ก็ได้ไปหัวนึงถูกไหมซองยาวอ่ะ
I'm just tryna ball while you
ไปทุกคนเดี๋ยวเกมนี้ครับพี่จะปิดเกมแบบไวๆเลยเนาะ ไป let's go let's go let's go
In my zone. You used to talk shit, get up out my way.
ตั้งใจเล่นหน่อยละกันเกมนี้
She touching on my face, please back up.
อยู่ไหนจ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อ
You used to talk shit, Get up out my way. I don't got no time, yeah, I'd rather be alone.
มาวะมาวะ
I was hella busy, had a tic-tac-toe. Yeah, I'm making plays on the A six oh.
อันนั้นนะ เรียบร้อยครับผมนี่บอกแล้วปิดเกมไวๆของจริงเห็นไหมบอกแล้วผมจะปิดเกมแบบไวๆครับทุกคน ผมจะทำให้เจ็ดศูนย์ก็ทำได้ผมบอกเลยโอ้โหของจริงไงโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆเช่นเคยนะครับทุกคนเจ็ดต่อสองเนาะก็เก็บไปเจ็ดหัวปะน่าจะใช่นะครับทุกคนและก็ครับ damage ครับ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าหนีไปแล้วนะครับผมช่วงนี้เจอแต่คนหนีเนาะโอเคครับทุกคนถ้าชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้ขยะนี้หน้าล็อบบี้ดีกว่าครับทุกคนไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะร้องผมโปด้วยนะครับทุกคนพิมพ์คุยดีกว่าครับผมอย่าร้องจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆส่งไปเลยโอ้โหถึงกับร้องโปแล้วก็ครับพิมพ์ไป ร้องจนตัวเองดูโง่น้ำมึงจัดไปครับผมจะเล่นโปเพื่ออะไรวะพุ่นนะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไปโปแล้วหนักหัว มึงหรอ ไอ้ขยะจัดไปครับทุกคนส่งไปเลยแล้วก็ครับส่งอีโมจิร้องไห้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไป สู้ไม่ได้ละร้องโปร น่ารำคาญจัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคนนี่ส่งไปเลยได้แค่นี้นะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม เศษ ขยะ อย่างมึงไม่น่าคุยด้วยจัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคนส่งไปนี่ ขอแบบหยาบๆนิดนึงนะครับทุกคนพอดีว่าเราแบบโดนมันด่าซะยับเลยนะจริงไอ้ตัวนี้คือแบบร้องโปผมตั้งแต่อยู่ในโซนแล้วอ่ะเกินไปโอ้โห ถึงกับร้องโปครับคิดเอานะยิงยับจนร้องโปใช้ฝีมือเล่นกับกูก็แพ้โอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ อย่าร้องไอ้โง่ จัดไปครับทุกคน มันน่าสมเพชจัดไปครับผมนี่เฟี้ยวๆของจริงผมว่าของจริงแล้วก็ครับกดอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีครับผมนี่ตึงๆแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไปตายซะมึงอ่ะ อุ้ยไม่เอาดีกว่าครับทุกคนสงสารมันนะแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไปไหนก็ไปไอ้ขยะจัดไปครับผมเบื่อพวกโปรจะโดนแบนว่าให้ร้องเตะแม่งเลยครับทุกคนนี่เตะแม่งเลยเชิญออกนี่จัดไปครับผมไปครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว